80มันว่าเราเหรอ ไอ้ยิบ
ว่าอะไรไม่ได้ว่าอะไร แต่ว่ามัน
ไม่ใช่กูเล่นไม่ใช่ เล่นได้ไหมกูเล่น
เพราะว่า
ได้ตัวได้ได้ เอาไปหมา
ไอ้อยู่ตรงโกงตายยัง ถูกต้องนั่นแหละถูกต้อง ตายไหมน่ะเมื่อกี้อะ
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
ขึ้นมาข้างบนเถอะ แตกแล้วในกรงแตกแตกแตก ครับ ไม่ต้องมาเกิดตรงนั้นเฮีย เกิดแถวแถวกรงอ่ะ ไม่เข้าใจจริงๆ
ไม่หรอกในกรงอ่ะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งยิงมันจะดูว่ามันใช่ BT16 ไหม
เฮ้ยในกรงแตกแล้ว ตายแล้ว แตก โอ้แม่นว่ะใครวะ แตก เฮ้ยข้าติดต่อกัน ใครชวนมันอะ
มึงรู้เรื่องคนสอนมัน เขียนเนี่ยไม่เห็นแม่เลย สกิลเลยนะที่ว่ามันเห็น
เข้ากรงแล้วมันเข้ากรงแล้ว
โอเคโอเค
แต่คนละตัวได้อีก
คนละตัวใช่ไหม
คนละตัวคนละตัว ไอตัวนั้นเรายิงแตกแล้วแต่ไม่รู้มันเกิดไหน หาไม่เจอน่ะ เฮ้ย โอ้โหแม่งโดน
นี่เจอแล้วนี่ไอคนที่เข้ากรงนี่ GTA 000
ไหนมันไหนมาวะ เดี๋ยวอยู่นี่ใช่รู้
ไม่ยากหรอกตอนที่ว่า เกียบตอนอยู่ในกรงอ่ะไอตอนถ้าขึ้นไปส่องอยู่ข้างบนอ่ะ ไม่รอดอ่ะ
เอาไอ้เหี้ยตายดีวะ
ไอ้ขึ้นข้างบนอ่ะเขาก็ไม่ว่าหรอกแต่อันนี่มันอยู่ข้าง
เออ
ไอ้ตรงล่างกรงมันน่าเกลียด
ใช่
เหี้ยมานั่งรถเลยเนี่ย แต่หนึ่งทีมานะผมนอนแรง เต็มยิงไปแล้ว มานั่งแมงลงไปก่อนเหี้ย
เข้าบ้านหนึ่งเข้าบ้านหนึ่ง โอ๊ยโอ๊ย มันยิงกูจากไหนวะ อ๋ออีเหี้ยแม่งหลบดีชิบหาย
นี่ไงเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยกรงอยู่แล้วเนี่ย
เอ้ามันยิงออกมาได้ไงวะ
มาใส่ สีเสียกูก็สีใส่สัตว์ แมงลาก
มันตายอย่างงี้ในกรงอ่ะ
ไม่อย่างมันจะเนี่ย
อุ้ยยิงก็ไม่โดนอ่ะ อ๋อชิบหาย
จะเอาไงกูวะเนี่ย ไอ้เหี้ย เอาไงกู มาท้าดูกูดิ ออกมาดิโผล่หัวมาดิ
กูมาบอล
สัส โอ้ยเฮีย กูว่ายิงมาเข้า เฮ้ยสองตัวไอ้เหี้ยช่วยกูด้วยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมันลุมกู ไอ้ มันลุม
นี่ยังเนี่ยอ๋อมา
มันลุมเรา
โอ้ยเจอเมื่อกี้ยิ่งกว่านี้
เฮ้ย AWP แม่งกวนตีน มันลุมกูเมื่อกี้โคตรโกรธเลย ยิง
โอ้โห
โคตรเหี้ย
ยิงโดนหัวมันนะไอ้เหี้ยแต่ไม่ตายว่ะกูตายได้ไงงง
โจไปไหนวะโจไปไหนวะ ไอ้
ไม่รู้โดนเต็มเต็มเลย
โจไปไหนโจไปไหน อ๋อ ไม่เมื่อกี้มันเปลี่ยน AWP ออกมายิงเราตายเลยทีเดียว แม่
เอ๊ะตอนนี้เราลงอีกกี่คนเนี่ย
เซ็งว่ะ
นับได้ไหม7-8
ฮะ
คนหรือเปล่าแค่เราลงตอนนี้
ลองไหม
ประมาณ3 คนมั้งเนี่ย
สามคน ไอ้เหี้ย ลงสามคน
เออ อีฟเกิดกับเราหนึ่งอีฟแถวๆเราอะ
โอเคครับโอเค
มันยิงไงอีฟยิงเอามันเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วนะ อยู่ในกรงอะ อีฟมันดูอยู่ในกรงมันโอ้โหยิงมันไม่ได้อ่ะ
ได้สกิลนึง
อีฟ มันทำไงกับไอ้คนไอ้เหี้ยอยู่ในกรงมันเอ้ยกูเจอแล้วเมื่อกี้ไอ้เหี้ยอยู่ในกรงยิงเราเมื่อกี้ ยิงมันไม่ได้มันแบบยิงสบายใจเลยอ่ะแบบโอ้ บอกแอดเลยบอกแอดให้เอากรงไอ้ตรงเนี้ยออกอ่ะ มันเก่งจริงอ่ะ
มึงเป็นใครว่ามึง บอกแอดได้เนี่ย
เอาสร้างแอดได้เหรอ มือท้ายยังสร้างแอดได้เบิดเลย เพียงถึงมู่ เป็นแน่นะ
ว่าต้องบอกให้เอากงออกเราบอกให้ยิงทะลุกงเนี่ย
เนี่ยไอ้โกอีกละไอ้โก ทำไงกับมันไปละ ในบ้านอีก
มีมานะพี่มีมานะ ห้าหมดเลย
โทษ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 ตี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 
ตีกันไหมดิ ตีกันไหมดิตีกันไหมดิ
ตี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 มามา
ชีวิตเลย
เอาใครตีกันแน่น่ะ
เคเค ตีตีตี
อีจะไปดูเนี่ยในกลุ่ม
เกิดมา
เอาไงเอา
อะไรวะนี่กูจะดูอะไรกลุ่มนี้
โอ้วีเอส
เหี้ยอยู่ใกล้กูอีก อะไรแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
ให้ตัวแรง
มันสัตว์รัสเซีย
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้น้องอะไรน้องเนี่ยเห็นไหมพอมันอยู่ข้างบนมันก็ไม่กล้าสู้อ่ะ แม่งมันจะไหลลงล่างอย่างเดียวดูดิดูดิ
ว้า
โอ้อ่อนว่ะ
จ้องไม่แพ้จ้องดูรู้ถอยไง
เฮ้ยอ๋อไม่ต้องบอกมันไม่ต้องบอกมันเนี่ยเดี๋ยวอิฟตายตรงนี้
ไม่ต้องบอก
ไม่ต้องบอกไม่ต้องบอกอิฟตายตรงนี้อิฟตายตรงนี้มันจะไปเกิดหน้ากรง ยิงเอายิง ยิงเลยยิงเลย GTA สูงนะ สูงนะ GTA สูงนะ
ยังเหลืออยู่เลย เอาออฟหาย ยิบกลัวหาย เอ้า
เข้าเลย
ใจตายอิฟจงใจตายมันตายตรงนี้มันจะไปเกิดข้างหน้ากรง
เอาตาหนาก่อน เอาตาหนาก่อน
อิฟจงใจตาย
เดี๋ยวไอ้นี่มันเจอสไนกูแน่เดี๋ยว
แม่งสามคำเลยเหรอเราเนี่ย
เฮ้ยสามสู้สามสู้เดี๋ยวอิฟขอไปดูไอตัวในกรงก่อนว่ามันเป็นใคร
แต่ยังอิฟ
นะ BT16 นะ
อ่า
เว้ยว่ากูโปรด้วยอ่ะฮัลโหล ว่ากูโปรด้วย มากูไม่สนใจกูละ มากูไม่สนใจกูละ
อะไรว่าอีโป
เออไม่
แตก
ว่าอีโปอีกเกี่ยวอะไรกับโปวะเนี่ย
แม่งไล่ฆ่าในตัวกูสัตว์
เฮ้ยยังจะด่า
บ้านหลังบ้านชั้นเลย
โอ้ถ้าอีฟกากไอ้ถ้าอีฟโปถ้าเมื่อกี้เรียกมึงอะไรอ่ะเกียกากง
แตก ไหน ไหน แตกสอง ไหน
สวยสวย
ไหนมีหกไอ้สัตว์ อยากเจอ
มาอย่างเงี้ยในกรงเสร็จแล้วอ่ะข้างนอกอ่ะมาเลย
มาข้างนอกมา
หายข้องใจแล้วหายข้องใจข้างในกรงแล้ว
เฮ้ยมันขึ้นบ้านเหรอ
ไม่มันอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง